ครับสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับกับผมนาย Wisit Suwannao นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/6เลขที่28นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมเราเข้าสู่เนื้อหาของ What is Python EP ที่ 4 แล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่ 3 ที่ผ่านมาผมเราก็พูดถึงเกี่ยวกับ การเขียนโปรแกรม Python เบื้องต้นนะผมแล้วก็พูดถึงในเรื่องของชนิดของข้อมูลและตัวแปรแล้วครับผมและรวมไปถึง นิพจน์และตัวดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่4ผมเราจะมาพูดถึงฟังก์ชันแสดงผลและฟังก์ชันรับค่านะครับผมก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ก็หลังจากที่เราผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านของ ชนิดของข้อมูลและตัวแปรครับผมก็จะมีตั้งแต่ string integer float นะครับผม แล้วรวมไปถึงตัวแปรต่างๆนะครับรวมไปถึงค่าความจำกัดความหรือตัวแปรที่เป็น keyword นะครับ string เราก็เรียนมาแล้วนะครับ นิพจน์ตัวดำเนินการไม่ว่าจะเป็นนิพจน์ทางคณิตศาสตร์นิพจน์เปรียบเทียบและนิพจน์ตรรกะต่างๆพวกนี้ผมเราได้เรียนรู้ไปบ้างแล้วนะครับผม ก็สำหรับ part นี้ผมเราก็จะมาพูดถึงฟังก์ชันของแสดงผลกันดีกว่านะครับผมก็ นะครับ มาพูดกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับฟังก์ชันแสดงผลหรือ print function นะครับผมก็จะเป็นฟังก์ชันที่สำคัญฟังก์ชันหนึ่งเลยนะผมที่มักจะถูกเรียกใช้งานอยู่บ่อยครั้งครับผมเพราะว่าเป็นฟังก์ชัน ที่ทำหน้าที่ในการแสดงผลลัพธ์หรือข้อมูลที่ต้องการออกสู่หน้าจอแสดงผลนะผมโดยใน Python ก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้แสดงผลนะครับผมก็คือฟังก์ชัน print นะครับผม ก็สำหรับใครที่คุ้นเคยนะครับผมก็ใครเรียน Python มาจะรู้คุ้นเคยครับผมกับเดี๋ยวผมขอโปรแกรมครับผมเดี๋ยวไปใช้ใน Visual Studio Code ครับผมนี่เลยครับผม ถ้าใครครับผมได้เคยใช้ Python มาแล้วผมจะคุ้นเคยกับคำว่า print hello world มากครับผมเพราะว่าทุกคนคุ้นเคยดีนะครับผม นี่เลยผมก็เรากด run ไปผมจะพบว่านี่เลยครับผมมันพิมพ์คำว่า hello world มาให้นะครับผมหรือ เราจะลองพิมพ์ชื่อของเราครับผมทดสอบได้เช่นคำว่า Wisit Suwannao โอ้ย นะครับก็ กด run นะครับ ก็จะเป็นชื่อผมนะผมก็พิมพ์มาอย่างนี้นะครับ นะครับ หรือเราจะพิมพ์คำว่า หรือพิมพ์ตัวเลขก็ได้16เพราะว่ามันเป็น class string นะครับผมก็กด run ไปก็จะกลายเป็น16นะผมก็เรียกตามนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ครับ ก็ผมก็ได้แสดงเกี่ยวกับตัวอย่างของ ตัวอย่างที่หนึ่งที่ผมได้นำเสนอแล้วผมก็คือการพิมพ์ชื่อของเราเองครับผมหรือถ้าพื้นฐานที่คนเคยเขียนโปรแกรมผมก็จะรู้จักคำว่า hello world แน่นอนนะครับผม hello world นะครับ hello world นี่นะครับเป็นคำที่ใช้สำหรับการรันโปรแกรมเบื้องต้นของแทบจะทุกภาษาเลยครับผมทุกคนก็คุ้นเคยกันอย่างดีนะครับผม เรามาดู example ที่2ครับผมแล้วก็ปริ้นหลายคำสั่งครับผมเพื่อแบบว่าให้มันรันพร้อมกันได้ครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับ example ที่2ครับผมก็ หลังจากที่เราพิมพ์ชื่อตัวเองครับเดี๋ยวขอพิมพ์แล้ว นะครับ ก็บรรทัดที่2ครับผมก็คำว่า print นะครับ แล้วก็ semicolon ก็เป็น I'm from science KU ตัวใหญ่ โอเค ขอไปที่พิมพ์พลาดนะครับผม เนื่องจากยังไม่ถนัดพิมพ์ โอเค แล้วก็ print นะครับ ก็จะมี print นะครับ class C 6 นะครับผม นี่เลยครับผม ก็นี่คือเป็นการพิมพ์ print ในหลักบรรทัดครับผม ก็จะได้ผลลัพธ์เดียวกันครับผม เรากด run ไปครับผม แล้วผมก็จะพบว่ามันขึ้นอย่างนี้เลยครับผม ก็คือ Wisit Suwannao I'm from SKU class 4 6 ครับผม ก็คือขึ้นตามนี้เลยนะครับ เราลองมาดู example ที่ 3 ครับผม ก็คือ print นะครับผม แล้วก็ใช้ colon backslash colon Wisit Suwannao backslash colon colon นะครับผม ซึ่งอันนี้อาจจะงงนะครับผม ทุกคนอาจจะงงกันว่า เอ๊ะ มันอะไรนะ <laughs> อะไรใช่ไหมผมเดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะครับผม นี่ต้องเกิน back slash back โอเค visit backslash โอ๊ยพิมพ์ผิด ตามนี้เลยครับผม ก็เราลองรันเลยดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนจะรู้สึกแปลกๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอเดี๋ยว นะครับ ก็ทุกคนจะเห็นได้ว่านะครับ ก็หลังจากที่เราใช้ backslash หรือ colon มาต่อกันนะครับ เห็นว่าปกติที่เราพิมพ์ไปเนี่ย ก็จะเป็นพิมพ์ชื่อปกตินะครับ แต่เมื่อเรานะผมใส่ colon แล้วก็ backslash ตรงนี้เพิ่มเติมครับผมก็จะพบว่า มันจะทำการแบบว่า ขยายเพิ่มเติมใส่กับตรงนี้นะครับผมอันนี้ทุกคน น่าจะมองออกนะครับผม ก็คือ เราจะวางตรง backslash ครับผมอยู่ก่อน colon ตรงนี้นะครับผมจะเห็นว่าวางอย่างนี้เลยเป็น pattern อย่างนี้ผมพอวางปุ๊บจะเห็นว่ามันจะมีการไฮไลท์ชื่อเราเป็น colon Wisit Suwannao ตามนี้เลยนะครับ ก็จะได้ตามนี้เลย นะครับ ก็คือเมื่อเราต้องการระบบแสดงสัญลักษณ์พิเศษ เช่น backslash หรือ colon นะผมออกจากทางหน้าจอผมเราสามารถใช้ backslash ผมเพิ่มไปด้านหน้า ในสัญลักษณ์ที่เราต้องการได้ด้วยนะครับผมตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากพิมพ์และแบบว่าถ้าเห็นแค่ชื่อเรามันจะดูไม่ค่อยแบบว่าดูโดดเด่นนะผมแล้วก็พิมพ์ไฮไลท์ตรงนี้เพิ่มเติมตรง colon ให้แสดง colon ได้ด้วยนะครับผมก็คือ วาง slash วาง backslash ผมหน้า colon เสมอในที่เราต้องการนะครับ ตามนี้เลย ข้อสอบ example ที่ 4 ผมก็คือการแสดงค่าจากตัวแปรครับผมก็นี่เลยผมเราก็กำหนดตัวแปรก่อนแล้วเราก็ได้ปริ้นมาประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราลองทดลองดีกว่านะครับผมสมมติครับผม เรากำหนดให้ name นะครับ เท่ากับ โอ้ to now โอ้ย names class คนละ class แล้ว 4/6 นะครับ แล้วก็ number เบอร์เท่ากับ number เท่ากับ 28แล้วก็ทำการนะครับผม แล้วก็ไล่ไป print name โอเค print class print โอ้ย พิมพ์ไม่คล่องขออภัยด้วยนะครับ ก็ print number นะครับ แล้วก็ลองกด run กันดีกว่าครับ เห็นไหมครับผม มันจะขึ้น error เพราะอะไรครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย class เนี่ยมันก็เป็นตัวแปรอย่างหนึ่งนะครับผม เราต้องเปลี่ยนว่า พิมพ์คำว่า classroom นะครับ ตามนี้เลยให้มันสามารถ run ได้ครับผม ก็จะเป็น classroom ตามนี้ ตอนนี้เราก็สามารถกด run ได้แล้วนะครับ ฮะ อ๋อ name visit อ๋อ ใส่ semi เราต้องใส่ colon ด้วยเพราะมันเป็น string เอง <laughs> เป็น string ผมลืมไป อันนี้ ถูกต้องนะครับ 4/6 อ๋อ มันเป็นการหารขออภัยด้วยนะครับผม ลืมไป นี่ต้องเป็นอย่างนี้ ถูกต้องแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยครับผม ก็ต้องพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผม เพราะเนื่องจากว่าถ้าเราพิมพ์4/6นะครับผม ปกติเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการหารนะครับ มันก็จะแสดงผลเป็น 0.66 อย่างนี้นะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผมลืมไปว่ามันเป็น string ต้องเป็น string นะครับ ก็ตามนี้เลยครับผม ที่ได้นะครับผม ตามนี้นะครับ ก็เรามาดู example ที่ 5 ดีกว่าครับผม example ที่ 5 ก็คือเป็นการพิมพ์แบบเป็นการพิมพ์เพิ่มเติมว่าแบบ my name is my number is my class is อะไรประมาณนี้นะครับ เรามาพิมพ์กันเลยดีกว่านะครับ ก็ใช้อย่างนี้เหมือนเดิม pattern นี้เหมือนเดิมนะครับผม ใช้คำสั่งเหมือนเดิม ใช้ loop เหมือนเดิม ผมก็จะพิมพ์นะครับผม semicolon นะครับ my name is แล้วก็ลูกน้ำคั่นครับผมก็ตรงนี้เช่นเคยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น my classroom is นะครับ แล้วก็โอ้ลืมเครื่องหมายเครื่องน้ำนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมก็จะเป็น my number is ก็หมายลงน้ำเตยนะครับผม เรามาลองรันกันดีกว่านะครับผม ก็จะจำนี้เป๊ะเลยนะครับผม ก็นี่เลยนะครับ ก็จะเป็น my name is Wisit Suwannao my classroom is มัธยม 4/6 แล้วก็ my number is 28 นะครับผม ตามนี้เลยนะผม ก็ถือเป็นการรันเบื้องต้นนะครับผม ก็ เราสามารถเปลี่ยนคำสั่งอื่นได้ครับผม สมมุติเราจะลองว่า school นะครับ is สาธิต KUSK อันนี้พิมพ์ย่อๆแล้วผม หรือ teacher teacher ครับ อันนี้ ขอใช้ นิรนามนะครับผม จริงๆก็ไม่นิรนามหรอกนะครับ teacher M <laughs> teacher M นะครับ ก็นี่เลยครับ แล้วก็พิมพ์อีกว่า subjects is computer นี่คือกระโดดตัวแปรคร่าวๆของผมนะครับผม ก็นี่เลยครับผมก็จะเป็นว่า print นะครับผม school นะครับ จะมาเป็น print teacher เนี่ยตอนนี้ก็เป็น print subject ตอนนี้เลยครับผมเราก็ลองรันปกติครับผมก็จะเป็น นี่เลยครับผมสาธิต KUSK teacher M computer ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หรือเราจะพิมพ์เพิ่มเติมตรงนี้ก็เป็น my school is นะครับผม แล้วก็เครื่องหมายลูกน้ำตรงนี้ครับผมก็ นะตามนี้เลยครับผม หรือจะพิมพ์เพิ่มเติมตรงนี้จะเป็น my teacher is แยกอย่างเงี้ยครับผม หรืออีกอันก็คือ my subject is นะครับผม ก็นี่คือเป็นการแยกเบื้องต้นนะครับผม ก็รันออกไป จะเป็นอย่างนี้ my school is สาธิต KUSK my teacher is teacher M my subject is computer นะครับผม นี่เลยประมาณนี้นะครับผม เสร็จสิ้นสำหรับฟังก์ชันแสดงผลครับผม ต่อมาก็จะเป็น ฟังก์ชันรับค่าครับผมสำหรับฟังก์ชันรับค่าหรือ input function ครับผม หรือฟังก์ชันรับข้อมูล เป็นฟังก์ชันที่ทำหน้าที่รับข้อมูลเข้าสู่โปรแกรมครับผม โดยทั่วไปจะเป็นการรับข้อมูลนะครับ เป็นการรับข้อมูลที่เข้าจากแป้นคีย์บอร์ดก็คือเราพิมพ์นั่นแหละครับผม ในภาษา Python ระบบฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูลหรือการรับค่าที่ผู้ใช้โปรแกรมกดจากคีย์บอร์ดหรือฟังก์ชัน input นะผม โดยข้อมูลที่รับเข้าทั่วไปจะมี3ชนิดได้แก่จำนวนเต็มหรือ integer จำนวนจริงหรือ float นะครับ และข้อความหรือ string นะครับผม โดยข้อคำนึงถึงครับผมโดยคำสั่ง input เนี่ยใช้ในการรับข้อมูลเข้าสู่โปรแกรม โดยข้อมูลที่รับเข้านั้นจะถูกกำหนดเป็นอักขระแม้ว่าผู้ป้อนข้อมูลจะพิมพ์ตัวเลขเข้าไปก็ตาม โปรแกรมจะมองตัวเลขนั้นเป็นอักขระซึ่งไม่สามารถนำไปใช้คำนวณทางคณิตศาสตร์ได้นะครับผม ตัวรูปแบบการใช้คำสั่งรับค่าผม โดยการรับข้อความผมตัวอย่างที่หนึ่งก็จะเป็น name เท่ากับ input วงเล็บผมก็จะเป็นการรับค่าข้อความเข้าไปในเก็บตัวแปร name ครับผม โดย output เนี่ย ก็จะเป็น underscore ประมาณนี้ผม โดยจะมี cursor กระพริบ รอกับรับเข้าข้อม รอกับรับข้อความนะผมอันนี้ผมพิมพ์ไม่ครบครับผม อันนี้ กระพริบรอกับรับ ข้อความนะครับผม อันนี้ผมพิมพ์ไม่ครบ ข้อความผม โดยหมายเหตุแล้วผมก็จะมีบอกประมาณว่า พวกเราแล้วผมนักเรียนพวกเราสามารถตรวจสอบว่าการรับข้อมูลเข้าสู่โปรแกรมหรือไม่ด้วยการทดลองแสดงผลเข้าตัวแปรนั้นออกมาผมโดยคำสั่ง print นะครับผมก็จะประมาณนี้ผม เดี๋ยวลองพิมพ์กันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็พิมพ์แล้วผม name นะครับ เดี๋ยวเท่ากับ input นะครับนี้นะผมก็กด run ไปครับ นี่ผมจะมีให้พิมพ์ด้วยนะครับผมก็พิมพ์ไปว่า visit นะครับ ก็จะแสดงประมาณนี้นะครับใน input ออกมานะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ต่อมาจะเป็นการรับค่าตัวเลขจากจำนวนเต็มผม เช่น score input นะครับผม score is score ครับผม โดย score input นี้ผมจะเป็นการรับค่าเข้าไปในเก็บตัวแปร score score int score ผมก็คือแปลงค่าที่เข้ามาตัวเลขจำนวนเต็ม หรือสามารถเขียนคำสั่งได้แบบสั้นๆได้ดังนี้ผมก็คือ score int เท่ากับ input วงเล็บซ้อนกันนะผมจะเป็นการรับค่าเข้าไปในตัวแปร score พร้อมทั้งแปลงตัวเลขเป็นจำนวนเต็มนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราลองทดสอบกันเลยดีกว่านะครับผม score เท่ากับ int input นี่เลยตามนี้ครับผมเราก็กด run ไปนะครับ ก็จะมีให้พิมพ์ 20ตรงนี้จะมีพิมพ์ 28 ก็ 28 ตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็การรับค่าตัวเลขจากจำนวนจริงที่ก็มีทศนิยมก็คือ GPA เท่ากับ input วงเล็บจะเป็นการรับค่าเข้าไปในตัวแปร GPA นะครับ GPA เท่ากับ float วงเล็บ GPA ด้วยก็คือแปลงค่าที่เข้ามาเป็นตัวเลขจำนวนจริงนะครับ หรือสามารถเขียนคำสั่งได้แบบสั้นๆนี้ก็คือ GPA เท่ากับ float input นะครับผมก็ประมาณนี้ครับเข้าไปในตัวแปร GPA เท่ากับแปลงเป็นตัวเลขจำนวนจริงนะครับผม โดยสิ่งที่ต้องมีเพิ่มเติมในการเขียนโปรแกรมที่มีการรับค่านะครับผมก็คือ เรานั้นนะครับควรมีข้อความบอกผู้ใช้งานโปรแกรมว่าควรจะทำอย่างไรหรือป้อนข้อมูลอะไรประเภทใดครับผมอย่างเช่น กรุณาพิมพ์ชื่อของคุณนะผมก็ยกตัวชื่อไปก็คือ Wisit Suwannao กรุณาพิมพ์เลขที่ของคุณก็ยกไปเป็นเลขที่ 28 นะครับผมโดยสามารถพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมที่ต้องการบอกผู้ใช้โปรแกรมได้นี้ครับผมก็คือ name แล้วก็ input นะครับผมแล้วก็พิมพ์ว่ากรุณาพิมพ์ชื่อของคุณอย่างนี้ครับผมหรือ number กับ each input กรุณาพิมพ์เลขที่ของคุณอะไรประมาณนี้ผมเดี๋ยวเราผมลองนะครับผมทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ เราลองพิมพ์กันเลยในนี้นะครับผม นี่เลย เราลองพิมพ์กันนะครับ นี่ syntax error อ๋อฮะมันยังไม่เจอตัวแปร นะครับ อันนี้ยังไม่เจอตัวแปรนะครับ มี character อ๋อ อ๋อ คือตัวแปรขออภัยด้วยครับผมก็ทำไม error นะครับผม เรากดรันดีกว่านะครับ ครับชื่อของคุณก็เป็น อ๋อพิมพ์ผิดที่ นี่ก็เป็น วิสิต หรือเลขที่ของคุณก็คือ28 26 28อีก เนี่ยผมก็จะบันทึกเข้าไปในชุดข้อมูลนะผมก็จะเป็นกรุณาพิมพ์เลขที่คุณกรุณาพิมพ์ชื่อของคุณอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ และสุดท้ายของเนื้อหาเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะผมก็คือตัวอย่างโปรแกรมนะครับ ก็อย่างโปรแกรมผมจะเขียนโปรแกรมรับข้อแม้และคะแนน <laughs> เก็บระหว่างภาคเรียนนะผมโดยเต็ม 60ครับผมคะแนนสอบกลางภาค 20 และคะแนนสอบภาคอีก 20 เข้าสู่โปรแกรม แล้วแสดงผลลัพธ์เป็นคะแนนรวมผมอย่างเช่น score เท่ากับ integral input กรุณาใส่คะแนนเก็บของคุณกรุณาใส่คะแนนสอบกลางภาคอะไรประมาณนี้นะผมหรือ final เท่ากับ int input กรุณาใส่คะแนนสอบปลายภาค sum score ก็คือ สกอร์รวมผมก็คือ score บวก mid บวก final พวกนี้แล้วก็ปริ้นคะแนนรวมสูงสุดของคุณครับผมแล้วก็ add sum score นะครับผมก็เราลองพิมพ์กันดีกว่าครับผมนะ ลองพิมพ์กันนะครับเดี๋ยวต้องแก้ character นิดนึงครับผม ต้องแก้พอสมควรเลยนะครับ โห แก้ character เยอะอยู่นะครับอันนี้ต้องขออภัยนิดหนึ่ง ตามนี้ครับผมแล้วก็ลองนะครับ เรากดรันนะครับผมก็พิมพ์ไปครับผมสมมุติว่า เฮลโลของคุณ อ๋อ แต่ว่าน่าจะมีผิดตัวแปรปะครับ ใช่ไหม invalid syntax อ๋อ อ๋อลืมใส่ underscore โอเค ขออภัยด้วยครับผมน่าจะพิมพ์ผิดนะครับ จริงๆต้องมีตรง underscore เพิ่มเติมด้วยนะครับ ตามนี้นะครับผม เราลองรันกันดีกว่านะครับ คือเราใส่คะแนนเก็บของคุณ สมมุติว่าผมกำหนดให้คะแนนเก็บของผมมีประมาณ 52 ครับ อุ๊ย ต้องพิมพ์ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ ต้องพิมพ์ตรงนี้ 52 ครับผม ในสอบกลางภาคผมก็ประมาณไปสัก 17 ปลายภาคสัก 19 นะครับ นี่เลยครับผม มันจะมาผลอย่างนี้เลยครับผม ก็คือคะแนนรวมของคุณคือ 88 นะครับผม ถือว่าเป็นตัวแปรที่ใช้ได้ครับผม สามารถใช้ได้จริงนะครับผม โอเคครับผม แล้วลองอีกรอบครับผม ก็คือในเกิดของคุณสมมติผมพิมพ์ไปเลยว่า 54 นะครับ สอบกลางภาคผมเอาประมาณสัก 10 นะครับผมก็พอดี 50 สอบปลายภาคก็ได้ประมาณ 17 นะครับ ก็ประมาณไปได้แป้นรวมของคุณคือ 81 นะครับผม ก็โอเคครับผม ถือว่าสามารถรันได้ปกตินะครับผม หรือยังมีอันหนึ่งก็คือต้องเขียนโปรแกรมคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผม ก็คือ เราจะมีข้อมูลรับเข้าได้แก่ความกว้างและความยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับผม โดยการประมวลผลนะผมก็คือเราจะคำนวณหาค่าพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าจากส่วนกว้างคูณยาวนะผม โดยข้อมูลส่งออกก็คือ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะผม โดยจะแสดงเป็นเลขจำนวนจริงหรือฟังก์ชัน float นะผม ก็เรียกว่าผมสำหรับ ค่าที่เราต้องใส่ครับผมเดี๋ยวเราลองไปใส่ดูกันนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ลองใส่ดู นี่เลยครับผมเดี๋ยว โอเคนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นโคลอนอีกแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวคุณลองเราลองรันกันเลยดีกว่านะครับผม ก็รันเลยครับผม เราใส่ความกว้างครับผม ใส่ความกว้างสมมุติผมใส่ไปสัก 8 ความยาวสัก 10นี่เลยครับผม area of rectangle is 80.0 ก็คือ นะครับผมเราใส่ความกว้างไป 8 ต้องใส่ความยาวไป 10 ครับผม ระบบก็จะคำนวณอัตโนมัติเลยว่าพื้นที่ของ สี่เหลี่ยมผืนผ้าผมมีค่าเท่ากับ 80 นะครับ โอเค จริงๆมันควรใส่ จริงๆก็ควรใส่ area แล้วก็เซนติเมตรด้วยนะ เซนติเมตรยกกำลังสอง ลองอะไรอีกรอบนะครับผม อ๋อ ต้องมี โอเค รัน อันนี้ ใส่ความกว้างเป็น 10 12 นี่เลยครับผมก็จะเป็น รัชกรยูสีตารางเซนติเมตรตามนี้เลยครับผมก็โอเคครับใช้ได้นะครับ ก็ถือว่านะครับผมสำหรับ part ของ part ของฟังก์ชันแสดงผลนะครับผมและก็ฟังก์ชันรับค่าครับผมวันนี้ผมก็จบลงไปแล้วผมถือว่า เป็นการปรับพื้นฐานเบื้องต้นนะผมเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม Python นะครับผมในการที่เราสามารถพิมพ์เพื่อรับค่าและรับส่งข้อมูลนะครับผมให้ออกมาประมวลผลได้นะครับผมก็ สำหรับคลิป EP ที่ 4 ของผมก็จบลงเพียงเท่านี้นะผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมานะครับ ขออภัยเรื่องคำพูดอะไรต่างๆพวกนี้ที่ผมอาจจะสะดุดบ้างหรือแบบลิ้นพันอะไรบ้างนี้ผมก็ขออภัยมาณที่ด้วยครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ